คลิปนี้ผมจะมาบอกวิธีการเปลี่ยน กรองแอร์ของรถยนต์เชฟแคปติวา ว่าเปลี่ยนอย่างไร จริงๆแล้วรถยนต์คันนี้ ต้องการที่จะเปลี่ยน ตู้แอร์ซึ่งมันมีการรั่ว แต่ตอนนี้ผมกำลัง ทำงานรื้อถึงตอนที่ กรองแอร์เพราะฉะนั้น วันนี้ผมจะให้ความรู้ทุกท่านที่กำลังชมผมอยู่ ว่าวิธีการเปลี่ยนกรองแอร์เชฟแคปติวานั้นเปลี่ยนอย่างไร ก่อนที่จะถึงตัวของกรองอากาศแอร์นั้น ก่อนอื่นเราก็ต้องถอด ที่เห็นนี่คือสัมภาระที่เก็บของออก สัมภาระที่เก็บของออกก่อน ถอดออก ถอดชุดนี้ออกให้หมดก่อนแล้วถึงจะถึงตัว เมื่อท่านถอดชุด เก็บของเกะทั้งหลายออกหมดแล้ว ท่านก็เจอตำแหน่งของ กรองแอร์เนี่ยที่เห็นกรองแอร์ ถอดออกมา เห็นไหมครับกรองแอร์ นี่กรองแอร์ นี่คือหน้าตาของกรองแอร์ มีความสกปรกอุดตันมาก รถยนต์ทุกคันนั้นมีกรองแอร์ไม่ว่าจะเป็นรถราคาแพงรถราคาถูก มีกรองแอร์หมดทุกคันนี่ก็เป็นรถฟอร์ด ก็มีกรองแอร์เหมือนกัน รถโคโรล่าอันติส รถนิสสันฟรอนเทียร์ โตโยต้าวีโก้ จะเห็นว่ารถยนต์ทุกรุ่นทุกคันนั้นจะต้องมีกรองแอร์ เพราะว่ากรองแอร์นั้นมีประโยชน์มหาศาล บางท่านไม่เอากรองแอร์ใส่เพราะคิดว่าใส่แล้วแอร์ไม่เย็นใส่แล้วลมไม่แรงจริงๆแล้วมีความคิดที่ผิดครับ ความคิดที่ถูกต้องนั้น ฟังผม แล้วท่านจะเข้าใจว่าทำไมจึงต้องมีกรองแอร์ การที่มีกรองแอร์นั้นมีความจำเป็นอย่างยิ่งเนื่องจากว่าการดูดอากาศจากห้องโดยสารนั้น ก่อนที่เข้า evaporator ก็จะมีพัดลม blower ดูดอากาศเข้าไป เพื่อเกิดการแลกเปลี่ยน ความร้อนใน evaporator เพื่อสร้างกระบวนการทำความเย็นให้กับรถยนต์ เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้า evaporator มีความสกปรก นั่นหมายถึงพัดลม blower นั้น ดูดเอาอากาศที่มีอุณหภูมิสูงภายในห้องโดยสารนั้น ผ่าน evaporator จากด้านหน้าสู่ด้านหลังนั้นเป็นไปได้ยาก พอเป็นไปได้ยากแล้ว ทำให้แอร์รถยนต์ของท่านนั้น เย็นไม่ฉ่ำ เย็นไม่เต็มที่ ลมออกไม่แรง นั่นคือประโยชน์ของกรอง หรือว่าประโยชน์ของตัวดักฝุ่น ที่ติดตั้งไว้ในรถยนต์ หลายๆรุ่นด้วยกัน เพราะฉะนั้นแล้วหลักการทำความเย็นในรถยนต์นั้น จะต้องมีพัดลม blower เพื่ออะไร เพื่อประโยชน์ข้อที่ 1 สร้างแรงลมให้เป่าหาผู้โดยสาร เพราะฉะนั้นลมเย็นที่เป่าออกมาหาท่านนั้น เป็นลมเย็นที่ผ่านกระบวนการแลกเปลี่ยนความร้อน จากด้านหน้าสู่ด้านหลัง โดยมีน้ำยา สร้างทำความเย็นที่เป็นตัวกลางก็คือปัจจุบันนี้ใช้น้ำยา R134A เพราะฉะนั้นแล้วน้ำยา R134A นั้นก่อนที่ถึงกระบวนการฉีดในตู้ Evaporator นั้น ต้องมีการสร้างแรงดัน ผมจะไม่พูดถึงตอนนี้ ถ้าท่านใดอยากทราบวิธีการสร้างแรงดันในระบบของระบบปรับอากาศในรถยนต์นั้นให้ติดตามคลิปของผมที่ผ่านมา วันนี้ผมจะพูดถึงเรื่องการกรองอากาศก่อนที่เข้าสู่ Evaporator นั่นเอง เพราะฉะนั้น ท่านจงฟังให้ดี ภาพที่เห็นเมื่อสักครู่นี้ก็คือลักษณะของกรองแอร์นั้น ไม่ถึงขั้นที่อุดตันมาก แต่ก็ถือว่าสกปรก เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อท่านมีโอกาสก็ให้ถอดมาทำการทำความสะอาดด้วยการเป่าฝุ่น หรืออาจจะทำการเปลี่ยนใหม่ก็ได้ ในกรณีที่มันมีความสกปรกมาก สาเหตุที่ต้องให้เปลี่ยนหรือสาเหตุที่ต้องทำให้ทำความสะอาดนั้น ก็มีผลอยู่ดังนี้ครับ เมื่อ evaporator มีความสกปรก นี่คือ evaporator ส่วนมากแล้วหลายคนสงสัยว่าทำไมถึงติดตั้งไว้ในห้องผู้โดยสาร การรื้อแต่ละครั้งนั้นค่อนข้างจะยุ่งยากใช้เวลา ถ้ารื้อไม่เป็นรถยนต์ของท่านอาจจะพังได้ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะมาไขข้อข้องใจว่าทำไมวิศวกรถึงออกแบบให้ evaporator นั้น อยู่ในห้องโดยสาร evaporator นั้นมีหน้าที่ในการ แลกเปลี่ยนความร้อน ให้กับห้องโดยสารของรถยนต์เพื่อสร้างความเย็นนั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้ว evaporator จึงต้องถูกติดตั้งไว้ในห้องผู้โดยสารนั่นเอง เพราะ จะต้องนำเอาอากาศที่มีอุณหภูมิสูงในห้องโดยสารนั้นมาวิ่งผ่าน ที่เห็นนี้คือเป็นช่องๆมาวิ่งผ่าน ท่านเห็นว่าจะมีครีบเป็นช่องเล็กๆนั่นคือประโยชน์ของ evaporator ที่สร้างครีบเอาไว้ก็เพื่อให้ลมนั้น วิ่งผ่านได้สะดวก เพื่อให้เกิดการถ่ายเทความร้อนให้สะดวก ความเย็นที่เกิดจาก evaporator นั้นจึงเกิดผลประโยชน์ 100% จากการติดตั้งเอาไว้ในตู้ แอร์นั่นเอง เพราะฉะนั้น การที่กรองแอร์ของท่านนั้นตันหรืออุดตัน นั่นคือ มีสิ่งหมักหมมอยู่ด้านหน้าและด้านหลังค่อนข้างมากทำให้กระบวนการแลกเปลี่ยนหรือถ่ายเทความร้อนนั้นเป็นไปได้อย่างไม่เต็มที่ทำให้แอร์รถยนต์ของท่านนั้นไม่ฉ่ำหรือเย็นไม่ได้ตามที่เราต้องการนั่นเอง วิธีสังเกตว่า แอร์รถยนต์ของท่านนั้น ลมไม่แรงลมไม่เย็นอาจเป็นไปได้ว่า evaporator ที่ผมให้ดูเมื่อสักครู่นี้ เกิดการอุดตัน เพราะฉะนั้น ลมผ่านครีบต่างๆก็จะออกมาไม่แรง การที่ลมไม่แรงนั้นเกิดได้หลายสาเหตุ สาเหตุต้นๆก็คือเกิดการอุดตันสาเหตุที่2คือพัดลม blower นั้น ทำงานล่าช้า การทำงานล่าช้านั้นเป็นไปได้ว่า กระแสไฟในแบตเตอรี่นั้นอาจจะมีน้อย จึงทำให้พัดลมนั้น มีกระแสไฟเข้ามาเลี้ยงที่ทุ่น armature นั้นน้อย ต่อไปส่วนมากแล้ว พัดลมที่มีแรงลมออกมาน้อยส่วนมากแล้วจะเป็นที่แปรงถ่านด้านใน แปรงถ่านด้านในหมดอายุหรือสั้นลงนั่นเองเพราะถ้าเกิดว่าแปรงถ่านหมดอายุหรือว่าสั้นลง ทำให้เกิดการผลักดันอำนาจแม่เหล็กที่อยู่ด้านในนั้นด้วยกระแสไฟแรง ด้วยกระแสไฟกระแสตรง 12 โวลต์หรือ 24 โวลต์ก็ตามสร้างอำนาจแม่เหล็กให้เกิดการผลักดันนั้นน้อยลงทำให้พัดลม blower นั้น หมุนได้ไม่เต็มที่เพราะฉะนั้นบางครั้งท่านอาจจะต้องเคาะ บางครั้งแอร์ออกบางครั้งแอร์ไม่ออกเนื่องจากว่าพัดลม blower นั้น ไม่ทำงานนั่นเอง นี่คือพัดลม blower เพราะฉะนั้นแล้ว วิธีการที่ดูแลรักษารถยนต์ระบบในห้องโดยสารของท่านก็คือรักษาให้กรองอากาศหรือกรองแอร์ของท่านนั้นให้สะอาดอยู่เสมอ พื้นอย่าให้สกปรก หลายท่านไม่เคยดูดฝุ่น แต่ท่านไม่อยากที่ดูดฝุ่นก็จงรักษาพื้นในรถยนต์ของท่านนั้น อย่าให้มีฝุ่นเพราะการมีฝุ่นนั้น พัดลม blower จะดูด ให้ท่านนั้นดมนั่นเองโดยที่ท่านไม่รู้ตัว เพราะว่าพัดลม blower นั้นอาศัยหลักการดูด บริเวณอากาศที่อยู่บริเวณรอบตัวของท่านนั้น เข้าไปผ่าน ตู้ evaporator นี้เพื่อสร้างหรือเพิ่มหรือเริ่มต้นกระบวนการสร้างความเย็นนั่นเองเพราะฉะนั้นผมจึงบอกว่า ในรถยนต์ของท่านนั้นพื้นต้องรักษาให้สะอาด เพราะถ้าเกิดว่าพื้นในรถยนต์ของท่านนั้นสะอาดหมายถึงระบบแอร์ของท่านนั้นมีอายุการใช้งานที่ยาวนาน ก็ ที่ผ่านมาก็พูดถึงประโยชน์ ที่เกิดจากการมีกรองแอร์ในห้องโดยสารให้ฟังกันแล้ว ก็ จงเอาไปปฏิบัตินะครับ